สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในกลางเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่20พฤศจิกายนวันที่20พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่12ของปีแล้วเดือนสุดท้ายเนาะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด6ครั้งมันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP แล้วกันนะครับก็คือ EP แรกกับ EP ที่2 EP นี้เป็น EP แรกครับก็มี3ดวงเนาะแล้วก็ EP ที่2จะตามมาอีก3ดวงก็ฝากติดตามรับฟังกันด้วยเนาะผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช่จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวกันก่อนนะครับขณะนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในราศี กรกฎเรือนปุตตะนะครับซึ่งใน EP นี้เราจะพยากรณ์ในเรือนปุตตะก่อนส่วน EP หน้าเราจะพยากรณ์ในราศีมิถุนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะถอยหลังแล้วนะครับใน EP หน้าเดือนธันวาคมนี้แหละนะครับ ปลายเดือนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับช่วงประมาณใกล้ๆคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะใน EP หน้าแต่ EP นี้ดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนปุตตะ ในตำแหน่งราชเกณฑ์ก่อนนะครับอยู่ในเรือนปุตตะราศีกรกฎเนาะ ตนุสถิตเรือนปุตตะคือเจ้าโปรเจกต์หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าไอเดียฟุ้งอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่งเห็นนู่นก็อยากทำเห็นนั่นก็อยากทำคือมีไอเดียบรรเจิดมากนะครับแต่บางทีมันฟุ้งเกินไปมันจับเนื้อหาสาระค่อนข้างยากปุตตะแค่ passion ความชอบไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นการที่จะต้องลงมือทำจริงจังหรืออาจจะแบบเป็นล่ำเป็นสันเป็นงานประจำไม่ใช่มันหมายถึงตำแหน่งงาน job งานเสริมด้วยก็หมายความว่าคนราศีมีนอาจจะได้ทำงาน job งานเสริมจำไว้นะครับคนราศี มีนเนี่ยถ้าเผื่อใครที่ทำงานประจำ จะไม่ได้เงินเพิ่มจะไม่มีวันได้เงินเพิ่มยกเว้นคุณจะต้องเลื่อนขั้นแต่เลื่อนขั้นไม่ใช่ง่ายนานๆครั้งจะมีทีไม่ได้หมายถึงต้องเลื่อนได้ทุกเดือน แต่ว่า หรือทุกปีแต่ว่าถ้าคุณทำงานเพิ่มเสริมเติมครับอย่างเช่นทำพาร์ทไทม์ทำ ซื้อมาขายไปแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยถ้าลดอีโก้ทำนะก็จะได้เงินเพิ่มนะครับหรือบางคนอาจจะไปแนวที่แบบไม่ค้าขายหรอกเสียเวลาเหนื่อย ไปเล่นลงทุนเทรดอะไรก็ได้แต่ทุกอย่างผมอยากจะบอกให้ทุกคนว่า ทำมาทำได้แต่ต้องมีความรู้เนาะถ้าเราทำแบบสเปะสปะไม่มีความรู้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเก็บเงินกำไว้เฉยๆยังจะดีกว่าเพราะอย่างน้อยไม่ได้ไม่เสียก็ไม่ขาดทุนนะครับ ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งปุตตะเนี่ยจะเล่นเก่งมากเลยนะครับจะ เขาเรียกเหมือนกับอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะลงทุนอยากจะเสี่ยงอยากจะทำมันทุกอย่างแต่สุดท้ายอาจจะล้มเหลวก็ได้เพราะมันเป็นแค่ passion เท่านั้นแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะจริงจังเพราะอย่าลืมว่าเรามีงานหลักมีงานอาชีพอยู่แล้วซึ่งเป็นภพเรือนกัมมะที่เราต้องรับผิดชอบที่ต้องทำแล้วเรามาทำเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างอ่ะบางทีเราอาจจะแบบ วิ่งซ้ายวิ่งขวาจับหน้าจับหลังมันก็วุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้เราไม่ได้อยู่อย่างถาวรไม่ได้ทำงานอย่างถาวรในจุดนั้นมันก็เลยเป็นงานจ็อบงานเสริมไปนะครับก็เอาเป็นว่าอยากทำอะไรก็ทำมันจะได้มีรายได้เพิ่มแต่ ทำทุกอย่างที่มีความรู้เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงครับความเสี่ยงเท่านั้นจะได้เงิน โอเคจบนะครับต่อไปเรามาดูดาวดวงแรกที่จะย้ายในเดือนธันวาคมก็คือดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีธนูวันที่6ธันวาคม68เสิร์ชอังคารเสิร์ชจากราศีพิจิก ได้ตำแหน่งเกษตรเล็งมฤตยูเนี่ย แล้วก็กลุ่มอังคารอาทิตย์ด้วยนะครับเข้าสู่ราศีธนูก่อนก็จะปลอดภัยนะครับดาวอังคารอยู่เรือนกัมมะเนี่ยมาจากเรือนกระดุมพระแล้วก็เรือนสุภะดีมากไม่เสียเลย กระดุมพระกัมมะเนี่ยเรียกว่าการเงินสถิตเรือนการงานแต่ว่าเงินไหลสะพัดดีการเงินเอาไปลงทุนในเรือนการงานเอาการ ทำการงานเกิดการเฟื่องฟูเกิดการเงินดีไหลเวียนสะพัดดีหมายถึงเป็นเหตุและเป็นผลนะครับเพราะว่าการงานจะทำให้เกิดเงินการเงินเอาไปลงทุนในการงานถูกไหมครับ ก็แปลว่ามันจะหมุนเวียนดีทำให้เกิดผลประโยชน์ผลรายได้ทำให้การเงินเนี่ยคล่องและการงานก็คล่องด้วยดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องที่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโฟล์นะครับทำให้ทุกอย่างนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทำให้มันไปในที่ที่เหมาะที่ควรของมันนะครับก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าดาวเกตเนี่ยมันร่วมอยู่ในเรือนเมษเนี่ยก็จะต้องมาระวังเรื่องของการเงินที่จะต้องมีความจุกจิกวุ่นวายนิดนึงกับเรื่องการเงินหมายความว่าอาจจะมีการรับซ้ายจ่ายขวาบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังพอถูไถไปได้ไม่ค่อยจะ แรงสักเท่าไหร่เหมือนแต่ก่อนเนาะในช่วงโควิดถอยหลังไปอะครับ คนราศีมีนมักจะเก็บเงินไม่อยู่ในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินพลิกผันทางการเงินเนาะดาวเกตเนี่ยก็พลิกผันแต่มันแค่2 เดือนนะครับปั๊บๆเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวเดือนหน้าก็ออกแล้วมกรานะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อที่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินไปเนาะกระดุมพระสุภะกระดุมพระสุภะแปลว่า ไปอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้านการงานหมายถึงว่าสุภะกรรมะคือหมายถึงประสบความสำเร็จเรื่องการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมด้านการงานคือมองเห็นตัวเราอะครับมองเห็นผลงานเราแล้วก็ทำให้เกิดเงินเกิดทรัพย์เพราะว่าอาจจะมีการเลื่อนขั้นอาจจะหมายถึง ผู้ใหญ่ให้โอกาสทางการงานทำให้เกิดรายได้บางอย่างเข้ามานะครับอาจจะเป็นงานเพิ่มเติมเสริมไปอย่างที่บอกไปงานจ็อบงานเสริมใดๆก็อาจจะมีมาบ้างนะครับไงก็โอเคเป็นเรื่องที่ดีผู้ใหญ่สนับสนุนทางการเงินและการงานคืบหน้าไปสู่สิ่งดีๆและตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ ในบางคนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆมากๆเลยนะครับ เปิดฉากมาก็ดีเลยทั้ง2ดาวละดาวประจำตัวแล้วก็ดาว อังคารนะครับ ส่วนดาวดวงที่2คือดาวพุธครับ มาต่อกัน ดาวพุธโคจรดวงที่2ในเดือนธันวาคมเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม68ห่างกัน1วันเองดาวพุธออกจากราศีตุลภพเรือนมรณะ ซึ่งจะต้องระมัดระวัง 1-6 หมายถึงสัปดาห์แรกเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของดาวพุธตกมรณะคือการเซ็นสัญญาคำพูดคำจาอาจจะมีความเดือดร้อนจากคำพูดของเราแล้วก็จากการเซ็นสัญญาอาจจะต้อง เขาเรียกอะไรวิ่งเต้นเดือดร้อนนะครับกับ เขาเรียกว่าปัญหาจะมานะครับเพราะมรณะเนี่ยหมายถึงปัญหาทุกข์ใจกังวลใจแล้วก็ดาวพุธหมายถึงเอกสารนะครับพอโคจรเข้าสู่เดือนสุภะจะดีขึ้นมากๆเลยดาวพุธอยู่ในเรือนสุภะเป็นพินทุบาทหมายถึงได้ดีแต่ก็มีด้านเสียเล็กๆน้อยๆด้านดีหมายความว่าดาวพุธในเรือนสุภะคือ พูดจาสื่อสาร กับผู้ใหญ่ ทำให้เกิดความแค่เอ็นดูผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนดีจากคำพูดคำจาไม่ใช่ให้ไปเลียประจบแต่หมายความว่าให้เราพูดในสิ่งที่ดีคำพูดของเราจะพาเราเจริญเขาเรียกว่าเจริญด้วยคำพูดและการสื่อสารของตนนะครับแต่มันเป็นพินทุบาทด้วยหมายความว่าเรามัดระวังเรื่องของการขนองปาก ดาวพุธเนี่ยหมายถึงปากหมายถึงคำพูดหมายถึงการเจรจาหมายถึงการสื่อสารพอพูดสื่อสารออกมาแล้วบางทีเราอาจจะพูดจาขนองปากทำให้อาจจะไปว่ากล่าวคนอื่นเขาทำให้เกิดผลเสียทำให้ผู้ใหญ่ได้ยินเนี่ยถึงไม่ได้ว่าเขานะครับแต่เขาก็จะไม่เมตตาเขาจะไม่โอเคกับเราเขาจะติดลบหมายหัวเราเลยว่าเราเป็นคนที่แบบ ไม่ดีนิสัยไม่ดีอะไรแบบเนี้ยไปบูลลี่คนอื่นอย่างเงี้ย เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันหมายถึงการยกตนข่มท่านในเรือนสุภะเรียกว่าใหญ่กว่าดีกว่าเลิศกว่าแล้วฉันก็ข่มตัวคนอื่นเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ได้ยินก็จะไม่โอเคโดยเฉพาะดาวมฤตยูเล็งมาจะทำให้เรา เกิดเหตุพลิกผันโดยไม่คาดฝันจากการสื่อสารจากการพูดคุยและเอกสารสัญญาก็จะนำภัยมาสู่ตัวเราได้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันคืออยู่ในตำแหน่งนี้ดีก็จริงแต่มันเป็นทางสองแพร่งหมายความว่าถ้าเลือกดีมันก็เป็นสีแก่ตัวแต่ถ้าพูดจาไม่ดีมันก็เหมือนกับปากพาซวยอะครับ ก็ระมัดระวังไว้ให้ดีแล้วกันเนาะต่อไป ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนปัตตานีกับเรือนพันธุอดีทั้งคู่อีกแล้วนะครับเจ้าคนราศีมีนเนี่ยอังคารดี 100% ดาวพุธดี 100% นะครับ ดาวพุธมาจากเรือน ปัตตานี ไปสถิตที่เรือนพิจิกใช่ปะโอเค ปัตตานีสุภะมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับใครที่ความรักสุกงอมแล้วเตรียมตัวจะมีการขอนะครับการแต่งงานเกิดขึ้นพันธุครอบครัวเห็นไหมครับมันอยู่ในเรือนสุภะมีความสุขมีความเจริญดังนั้นเนี่ยเรื่องอสังหาก็ดีเซ็นสัญญาเรื่องอสังหาก็ดีมีคนมาซื้อมีคนเราจะซื้อจะขายได้หมดดีหมดนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะต้องไปดูดวงชะตาอีกทีหนึ่งว่าคุณเหมาะจริงหรือเปล่าแต่โดยภาพรวมคนราศีมีนและลัคนามีนเนี่ยมีเกณฑ์ขายบ้านหรือจะมีเกณฑ์ได้บ้านนะครับขายไม่ค่อยได้ขายหรอกส่วนมากจะซื้อมากกว่านะครับใครมีเกณฑ์จะก่อหนี้ใจมีหนี้อะไรเงี้ยจะได้จะดีนะครับ จะกู้ผ่านอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้านดีก็คือการแต่งงานนะครับอีกอย่างหนึ่งคือการเป็นฝั่งเป็นฝาการแต่งงานการ โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันสำหรับคนที่ตั้งใจ plan ไว้แล้วทุกอย่างอยู่ในการ plan หมดถ้าใครไม่ได้ no plan เนี่ยหมายถึงรอปีหน้านะครับปีนี้ยังไม่ได้เนาะเพราะว่า สิ่งพวกนี้ต้องได้จากการ plan ไว้ก่อนเพราะว่ามันอยู่แค่เดือนเดียว ดาวพวกนี้จะอยู่ปีละครั้งอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยปีละครั้งปัตตนิสุภะกับพันธุสุภะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมีแต่งในทุกปีปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรรีบ plan เดี๋ยวปีหน้าแต่งเลยอ่ะจบ หรือ ใครที่แบบซื้อบ้านหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ยซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยก็ ปีนี้ไม่ทันก็ปีหน้าก็ได้ เนี่ยประมาณเดือนเนี่ยก็จะมีอีกครั้งหนึ่งก็ เอาเป็นว่าเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้าในปีหน้านะครับในเดือนประมาณเดือนนี้นะครับยังไงก็ จัดสรรดีๆแล้วกันในเมื่อช่วงโอกาสนี้ไปแล้วก็โอกาสใหม่ยังมีอยู่มีทุกปีไม่ต้องกลัวนะครับในจุดนี้นะ บางคนบอกว่าทำไงดีว่า จะไป มีแผนจะแต่งแต่ยังไม่ได้ ขอแบบผู้ชายยังไม่มาขอเลยอันนู้นนี่นั่นแต่ว่ามีแผนแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรปีหน้าก็ได้ถ้ามันไม่ทันนะครับ เพราะมันไม่น่าจะทันอ่ะเพราะว่าเดือนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราพยากรณ์แค่ครึ่งเดือนก่อนล่วงหน้าเนี่ยก็คือธันวาแล้วเดือนหน้าก็ไม่ทันแล้วล่ะยังไงก็เอาเป็นว่าปีหน้าก็ได้ถ้ามันไม่ทันเนาะ ยังมีโอกาสอีกทีอยู่ ไปขอฤกษ์เอานะครับไปดูฤกษ์ดูยามเอาเผื่ออาจจะมีก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันคร่าวๆไม่ได้ดูฤกษ์เพราะฤกษ์ต้องดูละเอียดหลบดาวทุกดวงครับ คือต้อง ดาวความรักเราต้องเด่นสุขใสแต่เรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะครับเด่นแต่เรื่องความรักเท่านั้น ต่อไปอาทิตย์ดวงสุดท้ายโคจรเข้าสู่ราศีธนูวันที่16ธันวาคม68อาทิตย์ย้ายจากราศีสุภะเข้าสู่ราศีกัมมะเนี่ย อาทิตย์อยู่ในเรือนเกณฑ์ลัคนาก็ถือว่าดีแต่มาจากอรินะครับดังนั้นเนี่ยอริกัมมะอริกัมมะแปลว่าอะไรงานเริ่มมีความยุ่งยากแล้วครับ เริ่มมีความติดขัด ติดขัดวุ่นวายนะครับ ตอนแรกดีนะตอนหลังเนี่ยติดขัดวุ่นวายละและยังไม่พอนะกลุ่มดาวอังคารมาแล้วครับ อาทิตย์ ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วเราพูดถึงดาวอาทิตย์อังคารกลุ่มกันในราศีพิจิก หมายถึงการเดินทางเพราะว่าเล็งกับภพสหชาคือการเดินทางและต่างถิ่นด้วยดังนั้นเนี่ยผมบอกว่า7วันอันตรายจำได้ไหมครับใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปฟังได้นะ7วัน10วันอันตรายนะครับเดือนที่แล้วแต่10วันนี้ปลอดภัยคือวันที่6ธันวาถึง15ธันวา6ธันวาถึง15ธันวา เป็น10วันที่โชคดีที่จะไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุ 1-5 มีนะครับเพราะว่ามันรอยต่อของเดือนที่แล้วส่วนวันที่16ธันวาที่อาทิตย์ย้ายเข้าไปในราศีธนูในเดือนกัมมะเนี่ยจะไปเจอดาวอังคารเจออีกแล้วครับ แตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลาอยู่ในเรือนกัมมะซึ่งจะหมายถึงเกณฑ์ลัคนาแล้วก็อยู่ไปทั้งหมด15วันโดยประมาณในราศี พิจิกราศีธนูในเดือนธันวาคมไม่พอนะครับเดี๋ยวมันจะข้ามกระโดดข้ามปีไป เดือนหน้าเลยก็คือเดือนมกราได้เลยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเราพูดถึง31ธันวาคมก่อนถึงวันสิ้นปีเลยทีเดียวดังนั้นวันสิ้นปีเนี่ยเป็นวันที่น่ากลัวนะเพราะว่าเป็นวันที่เฉลิมฉลองปีใหม่แต่บางทีอาจจะมีคนทะเลาะกัน มีคนแตกแยกกันอันนี้ไม่ได้มาพูดให้ทุกคนแบบกลัวหรือพูดให้ทุกคนแบบ อะไรตระหนกอะไรใดๆนะครับพูดให้ตระหนักไม่ใช่พูดให้ตระหนก คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยทุกอย่างมันต้องเกิดอยู่แล้ว ต่อให้ผมไม่พูดก็ต้องเกิดแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าผมพูด แต่ว่าบางคนอาจจะคิดมากแต่มันทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเตรียมรับเตรียมพร้อมและทำให้ปัจจัยนั้นไม่เกิดขึ้นได้และทำให้เรื่องมันไม่เกิดขึ้นได้ก็จบไงครับถูกปะ ผมเข้าใจนะผมยอมแลกกับการที่ทุกคนอาจจะรู้สึกเฟล หลายคือโบราณอาจารย์หลายคนเขาจะไม่พูดเขาจะแบบเงียบแต่การไม่พูดทำให้เกิดการเลิกกันทีหลังมันจะดีเหรอครับ คืออย่างนี้ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่า อย่าเพิ่งกลัวเกินกว่าเหตุ ปัจจัยทุกอย่างที่เราทำสิ่งที่เราควบคุมได้คือการกระทำในเมื่อเราไม่ควบคุมใจตัวเองไม่ควบคุมการกระทำของตัวเองแล้วคุณจะโทษใครต่อให้ดวงดียังไงแต่เราไม่ควบคุมการกระทำและความคิดของตนเนี่ยสุดท้ายมันก็ลงไปสู่ตำแหน่งของ ความ พังพินาศของความรักอยู่ดี ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทุกอย่างต้องอยู่ในความคิดที่เราควบคุมได้และอยู่ในการกระทำที่เราควบคุมได้แค่นั้นเองอย่าคิดมากอย่ากลัวจนเกินเหตุดวงดาวไม่ได้ทำร้ายเราแต่เราเองต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง อย่าลืมนะครับความคิดเป็นของเราเราคิดเองได้ เราไม่ชอบให้ใครมาจูงจมูกเราให้เราทำตามนู่นนี่นั่นถูกไหมครับเราอยากคิดเองดังนั้นการคิดเองคือผิดเองดังนั้นก็โทษตัวเองอย่าโทษใครไม่ต้องโทษดวงไม่ต้องโทษผมไม่ต้องโทษนักพยากรณ์แต่ให้โทษตัวเองเพราะว่าตัวเองคิดเองไม่มีใครไปบอกว่าคุณทำแบบนี้สิถูกไหมคุณทำเองของคุณดังนั้นคุณต้องคิดให้ดีต้องตระหนักให้ได้ว่ากรรมมันเกิดขึ้นจากตัวเราทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรามันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามกรรมนะครับระวังการแตกแยกแตกหักกันเรื่องเฉพาะเรื่องการงาน โดยเฉพาะใหญ่ที่สุดคือเรื่องการงานหมายความว่าคนในเพื่อนร่วมงานนั่นแหละจะแตกคอกันระวังเรื่องหุ้นส่วนนะครับระวังเนี่ยแต่งงานไปปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอีกนะครับก็หมายถึงว่ามันทะเลาะกันตั้งแต่เริ่มต้นละหม้อ คะแนนก้นหม้อข้าวยังไม่ทันจะดำเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกันละแต่ยังไม่ทันเลิกนะแต่มีการทะเลาะกันเยอะละดังนั้นใหญ่เลยนะทะเลาะใหญ่เลยเพราะว่าดาวอาทิตย์อังคารเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพราะมันเล็งกับภพยานพาหนะอีกแล้วนะครับสำหรับคนราศีมีนก็คือพูดง่ายๆว่าการขับรถอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วไม่งั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าคุณควบคุมด้วยการมีสติ control ตัวเองให้ได้ในการขับแล้วก็ concentrate กับการขับนะครับทุกอย่างก็จะ เป็นไปได้ด้วยดี อุบัติเหตุใดๆก็ทำอะไรคุณไม่ได้ถ้าคุณมีสติถ้าคุณเข้าใจในรูปแบบที่ต้องระมัดระวังนะครับยังไงก็น่าจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยรอดพ้นปลอดภัยวิธีทางแก้นะครับก็คือการบริจาคเลือดโดนเข็มโดนแทงเข้าไปเนี่ยมันก็คงจะแบบแก้ได้อยู่นะครับคือบริจาคเลือดก็ได้หรือจะไป ศัลยกรรมก็ได้แต่ศัลยกรรมต้องดูดีๆนะเพราะว่าศัลยกรรมออกมาแล้วสวยหรือเปล่าแต่การเจาะเลือดไม่จำเป็นต้องสวยเนาะก็สามารถทำได้เลยใครบริจาคเลือดได้ไปบริจาคนะครับก็แก้เคล็ดได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ